เกมเกมเกม มืดมืดมืด เกมดีมีประโยชน์ อ่า
สีแล้วพิมพ์เก่งจังเลย วันนี้วันอังคารที่สี่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่หก เจ็ด
วันที่หก
หก
วันที่หกวิทย์วันที่หกวิทย์
หกหกเจ็ดหกหกเจ็ด
เดือนนี้เดือนอะไร
โอ้กาก่อนเลย
เด็ก เดือนนี้เดือนอะไร
เจโอโอโอ
จุจุลายปะ
จูนจูน
มิถุนา
เจ ยู เอ็น ทีป่ะ
มันเขียนว่าไงนะ มิถุนาเนี่ย
นี่ปีเขมร
วีดีแม่ง นี่ทุกคนนี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากเลยทุกคนใครคิดว่าใครใครคิดว่าแมงมุมน่ารักมากยกมือ สภาพทุกคนก็เอ่อ น่าจะยกกันเต็มเลยเนาะ ก็สนุกมากเลยอ่าก็จะมีใครเบื่อกันละไป
เออเพื่อนเกมอะไร
โอ้เกมเกมเนื้อเรื่องอะนะ สนุกมากเลยดูสิมีแต่คนมีแต่คนชอบรู้ไหมเขาเขาไม่ชอบตัวนี้หรอกตัวนี้มันไม่น่ารักนี่เขาชอบตัวนี้กันเนี่ยมีแต่คนวิ่งหนีนี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดมีแต่คนวิ่งเข้าหา ตัวตัวแค่เท่าตัวแค่เท่ากับมือนี่ก็กลัวแล้วถ้าตัวเท่านี้วิ่งวิ่งก่อนใครจะบอกเลย
พวกนี้ทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม
แน่ใจ
ทำไม damage มันแรงจัง
ก็ฉันฉายเวทอะอัพเวทมาตัดตึงๆเลยนะ เข้าใจไหมคล้ายๆกับ Blox Fruits แต่ว่าเวอร์ชันที่เป็นเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องแล้วมีความเหลี่ยมมากขึ้น
เหลี่ยมเหลี่ยมยก map เอง แถมเกมเนี่ยเป็นแนวเนื้อเรื่องก็จริงนะแต่ฉันเพิ่งแต่ว่าเกมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะชอบเหลี่ยมนะ มีแต่ quest ยากๆเวลาทำอะ ไม่เคยมี quest ง่ายเลย บอกตามตรง แต่ เอ็น พี ซี แต่ละตัวนี่โอ้โหอย่างเหลี่ยมโดยเฉพาะไอ้พ่อมดนะนี่นี่ตัวนี้เลยนี่เหลี่ยมสุดเหลี่ยมมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอ่านอ่านเลย <laughs> ให้อ่านสักครู่
สวัสดีผมมิสเตอร์บีถ้าคุณกดติดตามช่อง TikTok ผม เป็นเป็นเวลาครบหนึ่งเดือน คุณมีโอกาสจะได้รับรางวัลพิเศษ
พิเศษก็คือคุณจะผมจะทำให้คุณตาบอดและหูหนวกแล้วก็พิการทางพิการทางขาและแขนและคุณจะมีชีวิตยาวนานตลอด
วิทย์ เราพักไปแล้วขอวิทย์ลอกคณิตเพิ่มเติมวิทย์ก็เปลี่ยนเรื่องคุยกับเรา
โอเคแค่นี้
เราขอลอกหน่อยนะวิทย์
ได้แต่คุณต้องติดตาม TikTok ของผมครบหนึ่งเดือน
ได้มาเอาชื่อ TikTok มาเลยวิทย์แต่มึงต้องให้กูล่อนะ วิทย์เฮ้ยคนนี้เพิ่มเติม
แต่ว่าวิทย์บอกว่าไม่ได้เอาคันนี้เพิ่มเติมมานะ
ลองวิทย์ เอาชื่อมาเลยวิทย์กูพร้อมแล้ว
ลิคิดว่า
ไม่ได้เอาคันนี้เพิ่มเติมมา
ว่าแล้ว
รอวิทย์ เหรอ
อะไรนะ
มันตีอะไรกันข้างบนนั่นเราจะขึ้นมายังไงเนี่ย
เอาชื่อมาเลย
อืม
เยี่ยมเวลอัพ ลาเวทแล้วกัน เยี่ยมแรงลาเวท
โอเค M R M R จุด
M R E
S
ยังไม่ได้พิมพ์เลยวิทย์แป๊บหนึ่ง
อาหารหมา
ทำไมเครื่องช้าจังเลยครับ
ก็กูเข้าเฟซอะไอสัตว์เอาไหม
อยากถูกแพงไหมครับ มันถึงจะไวขึ้นแบบลื่นปรื๊ดเลย
บักกล้วยเบามาก อะไร
M R จุด S I
เดี๋ยวช้าๆ M R จุด S อะไร
I R
ตอนนี้ผมกำลังทำ
A
quest ฆ่ามังกรครบยี่สิบห้าตัว ว้าวง่ายมากเลยทุกคน
W I T
W W เนี่ยเหรอ
อืม
I T
quest แห่งการต่อสู้
ก็จะมีคนเดียวถ้าเจอหลายคนเลย
โอ้สิบแปดละงั้นตัดไปตอนเสร็จละ โอเคทำ quest เสร็จแล้วผู้กล้ามังกรไปรับกันเลยดีกว่า เทนทาวิเศษ มาดูสูตรครับดีกว่า อยากรู้แค่นั้นแหละ
ข้าฟันมันไปด้วยความกล้าหาญ
เทโอลิเชียส มันเป็นอาวุธกากมากเลย งั้น ไม่คุ้ม